มาถึงตอนนี้เนี่ยยังยังเสียใจอยู่ไหมคะที่ไม่ได้อำลาตำแหน่งค่ะ
เสียใจ ถามว่าเป็นปมในชีวิตเราเลยนะ เรื่องเนี้ยคือเป็นปมในชีวิตเลย
อืม
เพชรอยากขึ้นไปขอบคุณคนเหล่านี้บนเวที
อืม
เป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ของเพชรสักครั้งหนึ่ง แต่เราก็ยังทำไม่ได้ มันเป็นปมในใจอยู่เหมือนกันนะคะ
ประเด็นแรกที่เราไม่ได้รับเชิญไปอำลาตำแหน่งทำไมคะน้องน้ำเพชรถึงเราถึงไม่ได้รับเชิญไปคะ
คือถ้าถามหนูว่าหนูรู้สึกยังไงหนูก็รู้สึกเสียใจค่ะ
อ่า
เสียใจมากๆเลย แต่ว่าถ้าถามว่าทำไมเนี่ย อันเนี้ยคือหนูก็ตอบแทนผู้ใหญ่ไม่ได้อะค่ะ
คือหลายคนเนี่ยเขาสงสัยมากเลยเรื่องที่แบบเราไม่ได้รับเชิญแล้วก็หลายคนก็มองว่าเรามีปัญหากับทางผู้จัดใช่ไหม
คือสำหรับตัวหนูนะคะ หนูไม่ได้มองว่ามันเป็น ว่ามันเป็นปัญหา มัน แต่ว่าเรื่องราวมันน่าจะสืบเนื่องมาจากในตอนที่วันแถลงข่าวนะคะ หนูได้มีการสัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวประเด็นของ
อ๋อ
อ่า หนูที่สั่งซื้อของ อ่า ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บมันก็มีการที่เชิญหนูออกไปสัมภาษณ์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นเราก็ยังรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะอะไรเงี้ย แต่ว่าพอ feedback ของ ของวิดีโอคลิปที่มัน ที่มันหลุดออกไป ที่มันแบบถูกโพสต์ลงไปในโซเชียลอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่าทาง อ่า สังคมออนไลน์เนี่ยได้เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันอาจจะเป็นจากตัวเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่าง อย่างเราในวันนั้นเราก็บอกว่าเราก็ให้สัมภาษณ์ไปว่ามันไม่ได้มีใครที่อยากจะให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุอยากให้ทุกคนแบบจบกันไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปช่วยงานผู้ใหญ่อีก หรือว่าเราเราจะต้องไปร่วมงานกับผู้ใหญ่อะ เราก็สามารถไปได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลังจากวันนั้นจนถึงกิจกรรมของกอง Miss Earth เนี่ย อย่าง อย่างที่รู้ๆกันว่าเพชรเป็น Miss Earth ปี สองพันยี่สิบซึ่งก็ยังเป็นนางงามที่ได้ตำแหน่งของ
ค่ะ
ของทางผู้ใหญ่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มีการเชิญเพชรไป ไปออกกิจกรรมหรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่ไม่ได้มีการแบบเชิญใดๆทั้งสิ้นเลย
ไม่มีค่ะ
ก็คือยังยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับทางผู้จัดเนาะน้องน้ำเพชร
คือสำหรับตัวเพชรเองอะค่ะ ไม่ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม แล้วทำไมวันนั้นเราถึงตัดสินใจไปคะ
คืออย่างที่ประชาชนคนไทยแล้วก็แฟนนางงามหรือว่าทุกคนรู้กันนะคะว่าเพชรเองเนี่ยได้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Earth ถึง สอง ปีซ้อน
ค่ะ
คือเพชรทำทุกอย่างด้วยความทุ่มเทจริงๆ ทั้งแรงกายแรงใจ ทุ่มเททั้งกาย ทุ่มเททั้งใจ ทุ่มเททั้งกำลังทรัพย์ของตัวเอง ในการที่จะพรีเซนต์ประเทศไทย ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยตรงนั้นอย่างดีที่สุด อะไรหลายๆอย่างอะ พอมันมาเดินทางมาจนถึงวันสุดท้ายที่หนูจะได้ดำรงตำแหน่ง แล้วก็เป็นโอกาสสุดท้าย เป็นครั้งสุดท้ายที่หนูจะได้อำลาตำแหน่ง เพราะว่ามัน มันก็สิ้นสุดลงทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย หนูจึงตัดสินใจไปงาน ไม่ว่าท่านจะเชิญหรือไม่ หรือว่าใครจะเชิญในงานหรือไม่ แต่ว่าในเมื่อหนูรู้ว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายที่หนูจะได้ขึ้นอำลา ไม่ว่าจะยังไง ตอนนั้นหนู หนูคิดว่าหนูมีโอกาสแค่ ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่หนูจะได้ขึ้นอำลา แต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราแต่งตัวไปแบบเต็มละ ให้เกียรติงาน แสดงสปิริต คือทำทุกอย่างแล้ว ถ้าไปหน้างาน ถ้า ถ้าได้พูดคุยกัน หรือท่านให้ความเมตตา เราอาจจะได้ขึ้นอำลาตำแหน่งก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่า
อืม
คือหนูไม่เคยพูดว่าหนูไม่ ไม่อยากอำลาตำแหน่งเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือ คือหนูอยากขึ้นอำลา หนูอยากแบบมีโมเมนต์สุดท้ายของชีวิตการเป็นนางงาม
อืม
แล้วจบลงให้สวยที่สุดแค่นั้นเองค่ะ ก็เลยตัดสินใจไป
ค่ะ อืม ก็คือเราตั้งใจที่จะไปอำลาตำแหน่งจริง ๆ ไม่ได้ที่จะเข้าไปเพื่อที่จะป่วนงานใช่ไหมคะ?
โห คือหนูไม่ หนูไม่เข้าใจคำถามที่บอกว่าหนูเข้าไปป่วนงานยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าคือณ ณ โมเมนต์ของหนูเวลานั้นน่ะ หนู หนูแสดงเจตจำนงไปอย่างดีมาก แล้วก็ คืออย่างที่บอกอะค่ะ หนูไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นอำลาตำแหน่ง ไม่ได้มีโอกาสแม้แต่กระทั่งจะไปสวมมงกุฎให้กับ my successors แล้วก็ไม่มีโอกาสแม้แต่จะไปมอบสายสะพายให้น้องอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่หนูทำได้ก็คือเอาช่อดอกไม้ไปแสดงความยินดีให้ให้น้องแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีอีกช่อนึงที่เอาไปให้ทางผู้ใหญ่เองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ว่าจะยังไงแล้วเราคิดว่าวันนั้นน่ะมันต้องเป็นวันที่เราแบบ
อืม
อ่า จบให้สวย จบวาระ จบ จบปฏิบัติหน้าที่การเป็น Miss Earth ปี สองพันยี่สิบ ให้สวยที่สุด ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็ เราก็เอาเข้าไป แต่สุดท้ายแล้ว อ่า หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบทุกคนคิดว่าหนูจะไปป่วนงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือมันมีคลิปที่แบบน้อง น้องน้ำเพชรกำลังจะเดินเข้าไป แต่แบบทางทีมงานก็รีบเข้ามาปิดประตู ล็อกประตูเลย ตกใจไหมคะตอนนั้นว่า ทำไมแบบถึงทำกับเราแบบนี้
อ่า รู้สึกเสียใจมากกว่าค่ะ เสียความรู้สึกมากกว่า
คือแค่จะเข้าไปในงานก็ยังแบบไม่ให้เข้า อย่างงี้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นเราจะกลับเลยไหมหรือว่ายังไง?
คือณ ณ ตอนนั้นนะคะ คือมันไม่ใช่เพิ่งเริ่มต้นงานนะคะ มันคือตอนที่เสร็จสิ้นแล้วเสร็จสิ้นการประกวดแล้ว
อืม
แล้วก็นักข่าวทุกคนสัมภาษณ์แล้ว ก็คืองานเสร็จแล้ว หรือเขาแบบเขาไปถ่ายรูปกันแล้วอะค่ะ หนูนั่งรอตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสามทุ่มครึ่ง กว่าที่จะได้เดินเข้าไปตรงประตูตรงนั้นนะคะ แต่พอ แต่พอเดินเข้าไปเนี่ย ตอนนั้นคือฝนก็ตก แล้วก็ชุดที่เราแบบ ชุดราตรีที่เราใส่มาอย่างเงี้ย เราก็ต้องบอกเลยว่าแบบชุดเราก็ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบเป็นชุดแบบธรรมดาเลยอะไรเงี้ย เป็นชุดที่พี่โจเซอร์เฟสตัดให้ คือทุกอย่างแบบ คือมัน มันโดนฝนแล้วมันก็เกิดการเสียหายอะไรเงี้ย ชุดก็เปียก คือทุกอย่างตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะ
อืม
คือแค่อยากจะเอาดอกไม้ไปมอบให้กับผู้ชนะ แค่นั้นเอง เพื่อ คือเพชรเป็นนางงามรุ่นพี่ เพชรก็ดีใจอะที่เพชรแบบมีนางงามรุ่นน้อง แล้วก็จะ คืออย่างน้อยอะขอให้ไปแสดงความยินดีกับรุ่นน้องก็ยังดี เรา เราอยากร่วมแสดงความยินดีด้วยแค่นั้นเองค่ะ
อืม ก็ เห็นบอกว่ามี พี อาร์ ในกองอะพูดเหยียดน้องน้ำเพชรด้วยจริงไหมคะ
อันนั้นก็จริงค่ะ
มีแบบประโยคไหนบ้างที่เราฟังแล้วรู้สึกเสียใจ
จริงๆแล้วหนูกับพี่เขาก็ ก็รู้จักกันมาก่อน แล้วก็เมื่อ เมื่อก่อนหนูก็ไปช่วยงานพี่เขาตลอดเลย ไปช่วยฟรีด้วย ไม่ ไม่เคย ไม่เคยคิดเงินเลยนะคะ แล้วก็พอประโยคไหนเนี่ย ไม่อยากที่จะพูดออกไปดีกว่า ให้มันจบตรงที่ตรงงานดีกว่า เพราะว่าณตอนเนี้ยหนู move on จาก จากความรู้สึกนั้นได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งพี่เขาก็บอกว่าขอโทษนะ
อืม
เขาทำตามหน้าที่อะไรเงี้ย
อ๋อ มีคนสั่งเขาเหรอคะ หรือว่ายังไง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานของเขาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าแบบ คือ ถ้า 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 ถ้าได้ยินจากคลิปต่างๆที่เขาสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ถ้า ถ้าไปหาดูคลิปนั้นก็จะได้ยินคำ คำถามที่เขาถามเพชรมาอะไรเงี้ย คำถามแบบ คำถามในเชิงที่แบบ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไร
อืม
เงี้ยค่ะ
ตอนนั้น
เราก็แบบตอนโดนถามเราก็แบบเหมือนหน้าชาเหมือนกันนะ
อืม แต่ก็ได้มีโอกาสแบบเขาก็ได้เข้ามาขอโทษเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่มีค่ะ ไม่มี
อ๋อ ก็คือจบกันไปตั้งแต่วันนั้นเลย
แค่เข้ามา แค่เข้า เข้ามาแล้วก็ถามว่าแบบอยากให้เข้าใจเขานะว่าเขาทำตามหน้าที่อะไรเงี้ยเราก็บอกเข้าใจค่ะพี่หนูไม่ได้โกรธอะไรเงี้ย
อ๋อ
หนูโอเคค่ะ เพราะว่า อ่า ที่ ที่พี่ถามหนูแบบไม่ค่อยดี หนูก็เข้าใจ เพราะว่าหนูเป็นคนที่เลือกมาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เชิญแล้วหนูเลือกมา หนูก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้ว่าทุกคนก็จะต้องแบบลุกดาวหนู ทุกคนก็จะต้องแบบไม่ nice กับหนูอะ เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่เราเป็นแบบนางงามที่โดนแบบทำร้ายบ่อยมากเลยนะ น้อยใจไหม?
คือ
คือแบบหลายคนมองเราแบบเป็นคนแบบ
น้อยใจไหม
ทำ ดูเหมือนเราเป็นคนแบบร้าย ๆ อะไรอย่างเงี้ย
คือหนู หนูว่าหนูเป็นคนตรงๆมากกว่า คืออะไรก็แล้วแต่ที่หนูพูดหรือหนูทำออกไป หนูอาจจะเป็นคนที่พูดตรง แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเกินไป จน จนคนที่เขารับฟังอ่ะ เขาอาจจะแบบไม่ได้อยากจะรับฟังก็ได้อะไรเงี้ย แต่ แต่สำหรับหนูนะคะ คือถึงมันจะแบบ คือตอนเนี้ยทุกอย่างประสบการณ์ทุกอย่าง <laughs> มัน มันสอนให้เรารู้แล้วว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องตรงขนาดนั้นก็ได้เราไม่ต้องจริงมากทั้งหมดก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะวันนี้รู้แล้ว
แล้ว ส สรุปวันนั้นได้เข้างานไหมคะ ก็ไม่ได้เข้า
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เห็นบอกว่าด็อก ทางด้านดอกเตอร์ออก ออกมา ได้ออกมาพูดคุยกับเราด้วยใช่ไหมคะ?
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็คือหลังจากวันนั้นเนี่ยก็ได้ อ่า พอเขาไม่ให้เข้างานใช่ไหม ก็กลับมาแล้วก็รู้สึกแบบ เฮ้ย โดนไล่แบบ เหมือน เหมือนเราเป็นเลยอะ เราก็แบบ เออ เราทำไมต้องแบบ เราก็นั่งคิดว่าทำไมเราต้องแบบมาให้คนอื่นเขาย่ำยีเราได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย เราก็เอาอย่างนี้แล้วกัน เราขอฝากดอกไม้ไปให้ท่าน แล้วก็น้องแล้วกัน แล้วก็อัดคลิปบอกไว้ แล้วก็โพสต์ลงไปใน ลงไปใน Facebook นะคะ ของส่วนตัว แล้วก็นั่งรถกลับออกไปแล้ว แล้วก็ท่านก็ให้เลขาเนี่ยมา มาโบกรถเรา แล้วก็บอกว่าท่านยอมออกมาเจอแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ด้วยนาทีนั้นน่ะ เราก็ทั้งเหนื่อยทั้งนอยทั้งแบบเสียใจทั้งแบบความรู้สึกมันทุกอย่างความรู้สึกที่ไม่ดีอ่ะ bad energy มันมันถาโถมเข้ามาหมดเลย แต่ก็ตัดสินใจที่จะโชว์สปิริตในการที่จะลงไปแล้วก็เอาดอกไม้ไปมอบให้ท่านกับมือด้วยตัวเองแล้วก็ได้มีการกล่าวอำลาท่านขอบคุณท่านในในสิ่งที่ท่านทำในสิ่งดีๆที่ที่เราก็เคยมีด้วยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็แบบบอกกับท่านว่าเราไม่เคยลืมนะอะไรอย่างเงี้ยถึงว่าวันเนี้ยเราจะไม่ได้โอกาสที่ที่จะได้ขึ้นอำลาเหมือนนางงามคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่เป็นไรเราไม่ติดใจอะไรท่านแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกให้ท่านไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็คือขอตัวกลับเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ใจจริงๆของน้องน้ำเพชรอะอยากถามไหมว่าเหตุผลเพราะอะไรถึงไม่อยากให้เราเข้างานอยากถามไหม
ไม่อยากถามค่ะเพราะว่า
ก็คือไม่อยากรู้แล้วใช่ไหม
คือเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คำถามถ้าสมมุติถามตอนนี้กับความรู้สึกตอนนั้นคำตอบมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเพชรเลือกที่จะไม่ไม่ขอรับรู้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ให้มันเป็นไปแบบเนี้ยดีดีที่สุดแล้วค่ะ
อืม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่แบบเขาแบบเออมีดราม่าว่าเราแบบโพสต์ผลการตัดสินก่อน
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะก็คือต้องบอกเลยว่าพลาดจริงๆ แต่ว่าพลาดแบบไม่ไม่รู้เรื่องมาก่อน เพราะว่าคือเราไปงานอย่างเงี้ย คือทาง พี อาร์ งานทางทางพนักอ่าเขาเรียกว่าสตาฟของงานอะไรเงี้ยไม่มีใครมาบอกอ่าผู้จัดการกองทุกอย่าง ไม่มีใครเดินมาบอกเราเลย ทั้งนั้นที่มีคนเดินผ่านเรานะแบบไม่มาบอกเราเลยว่าเอออย่าโพสต์มาบีฟในห้องก็ได้ว่าอย่าโพสต์ผลตัดสินหรืออะไรนะ แต่ว่าคือต้องบอกว่าการประกวดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคือถ้าสมมติว่าเป็นแฟนนางงามจะรู้เลยว่าใครชนะ เพราะว่าจะมีผู้เข้าประกวดคนหนึ่งที่เป็นผู้ชนะเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาคะแนนนำมาอยู่คนเดียว แล้วก็เป็นนางงามที่มีโครงการโปรเจกต์สิ่งแวดล้อมจริงๆอะไรเงี้ยเราก็คาดคาดเดาไปแล้วแหละว่าคนนี้คือตัวเต็งคนนี้ต้องชนะแล้วซึ่งตอนที่เราไปซื้อดอกไม้เนี่ยน้องก็ยังไม่ได้ประกาศผล แต่เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องซื้อดอกไม้ไปให้น้อง
อืม
แล้วก็เป็นน้องที่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ตั้งใจเลยว่าอ่ะซื้อดอกไม้ให้น้อง คือมันไม่คิดอะไรจริงๆเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอจะเอาดอกไม้ไปให้น้องเนี่ย
อืม
ทางอย่างที่บอกค่ะ ทางทางทางกองประกวดเขาไม่ได้ให้เราเข้างาน เราก็เลยต้องฝาก แล้วก็อัดคลิปไว้
อืม
แล้วเราก็โพสต์ไว้นะว่า อ๋อเนี่ยเราฝากดอกไม้ไว้นะ เพราะว่าเพชรไม่รู้นะว่าอยู่อยู่ที่นั่นน่ะ ดอกไม้ของเราที่ฝากไปอ่ะ จะถึงไหม
อ๋อ
คืออันเนี้ยต้องต้องเข้าใจในมุมเพชรด้วย ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เพราะว่าดูในงานไม่ค่อยมีใคร welcome เราเนาะ มีแต่แบบแฟนนางงามนี่แหละที่มาเมลมา
ค่ะ
welcome เราอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จปุ๊บ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอฝากให้ให้ผู้ชนะ แล้วก็ฝากให้ผู้ใหญ่แล้วกัน แล้วก็อัดคลิปบอกไว้ ซึ่งเราก็ยินดีกับน้องอ่ะ เราก็พูดชื่อน้อง มันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ ก่อนจะออกจากงานก็โพสต์ไว้ แล้วเราก็ออกไป ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ไม่ได้คิดอะไรเลยว่า อ๋อ มันสปอยผลก่อน ซึ่งผลออกมามันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้พลิกล็อกอะ เพชรว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่มันแบบมา
อืม
มาดราม่าถึงกับขั้นแบบว่าไปโพสต์ว่าแบนเพชรไร้มารยาทหรืออะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็คือแบบเข้าใจแหละว่าคือวันนั้นน่ะทำอะไรก็ผิดอะไรเงี้ย
อืม ก็ยอมรับว่าพลาดเนาะตอนนั้น
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ใช่ก็ยอมรับว่าพลาดคือโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์มากคือแบบว่า <laughs> นิ่งไม่รู้ว่าโง่หรืออะไร
อืม
<laughs> ก็โง่เองค่ะวันนั้นยอมรับเลย <laughs> ว่าแบบไม่ได้คิดด้วยแล้วก็มันไม่มีคนบอกจริงๆ ถ้าเกิดมีคนบอกนะ ถ้าสมมติว่าแบบ พี อาร์ กองเขามาบอกว่าเพชรอย่า อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งโพสต์อะไรนะ
อืม
เราก็ไม่โพสต์นะ แต่ว่ามันไม่มีใครคุยกับเราจริงๆอะ
อืม
มาคุยก็คือเดินมา ตอนที่ พี อาร์ กองเดินมาก็คือ เพชรรู้จักกับใบตองไหมอะ เพชร เพชรมีเบอร์ส่วนตัวเขาไหม เพชรมีเบอร์ส่วนตัวน้องไหม ถ้ามีก็บอกโทรบอกให้น้องออกมารับดอกไม้เองสิ คือแบบ คือ
อืม
<laughs> เพชรก็บอกว่าเออมีแค่ Facebook น้องค่ะ ไม่มีเบอร์ส่วนตัวอะไรเงี้ย แต่ก็เอายังไงก็คือฝากดอกไม้ไปให้น้องแล้วกันนะคะอะไรเงี้ย คือเราก็แบบ นะอยู่ตรงนั้นหนูก็แบบ หนูก็ต้องอดทนกับแบบ กับหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าก็คือยืนยันว่าไม่ ไม่มีการที่จะแบบมาสปอยผลเพื่อพังงานอะไรเงี้ย คือแบบ มัน มันไม่ได้อยู่ในความคิดของหนูเลยอะค่ะ
มีร้องไห้บ้างไหม เจอแบบกระแสโจมตีเยอะมาตลอดเลย
คือจริงๆแล้วตั้งแต่หนูเข้าวงการนางงามมานะคะ มันก็มีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าน้อยใจตัวเองไหม คือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง มันต้องเป็นไปเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มนึงที่เขาเข้าใจในตัวเราจริงๆ คือคนที่ติดตามเรา คนที่เขาแบบเข้าใจในนิสัยตัวตน แล้วก็ความตรงความจริงใจของเราอย่างเงี้ย เราก็จะแบบไม่ได้แคร์กลุ่มที่เขาด่าว่าเราอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบถ้าเราไปแบบโฟกัสกลุ่มนั้นมากๆอะไรเงี้ย เราจะกลายเป็นคนที่แบบจิตตกซะเองอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนเนี้ยแบบเขาเรียกว่าความรุนแรงจาก จากคำพูดในโซเชียลหรืออะไรเงี้ย มันทำให้คนมันเครียด แต่ว่าอย่างหนูเนี่ย หนูจะมี mindset ที่โฟกัสแค่คนที่รักเรา แล้วทำอย่างนั้นมาตลอดจริงๆ จน เจ็ด ปีที่ผ่านมามันอยู่ได้ด้วย ด้วยคนกลุ่มนี้ ด้วยคนกลุ่มที่เขารักเราและ support เรา แล้วก็ซื้อของเราสนับสนุนเราอะไรเงี้ย เราจะให้ความรู้สึก give attention กับคนกลุ่มนี้มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ถามว่าน้อยใจไหม มันต้องมีแหละ แต่ว่าคำพูดเหล่านั้นอะ เราต้องอ่านรับรู้ แล้วก็เอามาพัฒนาตัวเอง
อือฮึ
แล้วก็เปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ตัวเรามัน growth up ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
หลายคนมองว่าเราอะชอบ ชอบแบบสร้างกระแส น้องน้ำเพชรช่วยเคลียร์หน่อยว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงหรือไม่จริง
คือหนูคิดว่าแบบ คือทุกๆอย่างที่มันเป็นที่มันเป็นกระแสเนี่ย คือหนูคิดว่าเรื่องที่หนูทำบางครั้งมันเป็นเรื่องที่แบบสังคมสนใจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคนสนใจอ่ะมันก็เกิดเป็นกระแส มันไม่ได้ตั้งใจสร้างหรือไม่มันไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างตลอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ อย่างเช่นเรื่องของ อ่า ปลาหมึกเนาะ
อืม
ที่ อ่าอย่างเรื่องปลาหมึกอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้าง เพราะว่าอ่าตอนไปเที่ยวกันเนี่ยก็เที่ยวแบบ happy มีความสุข แต่ได้บอกกับเพื่อนแล้วว่า เอ้ย เราอะรณรงค์เรื่องอ่าปลาหมึกอยู่ แล้วก็เป็นเรื่องห่วงโซ่อาหารของฉลาม
อืม
การสมสมดุลในทะเล อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบอีกอย่างเนี่ยปลาหมึกมันเป็นสัตว์ที่ special มันมีความรู้สึกเหมือนกับคนเลยแค่มันพูดไม่ได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราจะไปเที่ยวกันกับเพื่อนเนี่ย เราขอนะว่าเพื่อนห้ามทำ แต่ถ้าเราถ้าเราไม่อยู่ในทริปอะทำได้
อื ม
คือเราไม่ห้าม เราเราไม่สามารถห้ามเธอได้ให้เธอ quit ตลอดชีวิต แต่แต่อย่างเราอย่างเงี้ย เรา sensitive จริง ๆ แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนยังทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื้อฮือ
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เฮ้ย ไม่ได้ อันเนี้ยคือรู้สึกจริงร้องไห้จริง อันเนี้ยไม่ได้สร้างกระแสละแล้วก็อย่างเรื่อง
อืม
ที่ไม่ได้อำลาตำแหน่งอย่างเงี้ย
อา
คือมันเป็นประเด็นสังคมอยู่แล้วว่าจะได้ลาไหมจะได้ขึ้นไหม
ค่ะ
เขาเชิญไหม จะได้ขึ้นเวทีไหม ไปไปถึงแล้วแบบ ถ้าไปถึงแล้วเขาไม่ให้ขึ้นจะทำยังไง คือมันเป็นเรื่องที่คนมันสนใจแล้วเราดันไปทำสิ่งสิ่งนั้น แต่ถามว่าเราตัวเราต้องทำไหม
อืม
ในเมื่อตัวเรามองเห็นโอกาส ในเมื่อเราตัวเรามองเห็นโอกาสว่ามันอาจจะต้องมี โอกาสที่ทำให้เราอะได้ขึ้นอำลา เพราะเราอยากขึ้น เราจึงต้องเดิน เตรียมความพร้อมแล้วก็เดินไป เดินไปหาโอกาสนั้น มันเป็นเรื่องปกติของของคนนะ
มาถึงตอนนี้เนี่ยยัง ยังเสียใจอยู่ไหมคะ ที่ยังไม่ได้รับ ที่แบบยังไม่ได้ ที่ไม่ได้ขึ้นตำแหน่ง ที่ไม่ได้อำลาตำแหน่งค่ะ
เสียใจถามว่าเป็นปมในชีวิตเราเลยนะ เรื่องเนี้ยคือเป็นปมในชีวิตเลย
อืม
เพราะว่า อ่า ตั้งแต่เราประกวด Miss Universe Thailand เราก็ไม่มีโอกาสขึ้นเวทีอำลาตำแหน่ง แล้วเขาเป็นตัวแทนประเทศไทย ประมาณ เจ็ดเวที
อืม
ก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นอำลาตำแหน่งเลย เพราะเป็นเวทีที่แบบประกวดแล้วจบไป เป็นตัวแทนประเทศแล้วจบไปจบไป เราก็ไม่ได้บินกลับไปเพื่ออำลาตำแหน่งอะไรเงี้ย
อ้อ
แล้วก็พอมาถึงเวทีเนี้ยที่เรามีโอกาสที่เราจะได้พูดกับ คนไทย พูดกับ ขอบคุณกับคนที่สนับสนุนเราให้การสนับสนุนเรา เราอยากมีโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็พูดขอบคุณคนเหล่านี้ ที่สปอนเซอร์ชุดเอยสปอนเซอร์ต่างๆที่
อืม
ทุกๆคนที่เป็นเบื้องหลัง และก็เบื้องหน้า คนที่ผลักดันให้เพชรประสบความสำเร็จแล้วมายืนอยู่จุดๆเนี้ยตั้งแต่เพชรยังไม่มีบ้านไม่มีรถเป็นของตัวเอง จนแบบเพชรประกวดนางงามมาทำงานทำนู่นเพชรอยากขึ้นไปขอบคุณคนเหล่านี้บนเวที
อืม
เป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ของเพชรสักครั้งหนึ่งแต่เราก็ยังทำไม่ได้มันเป็นปมในใจอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม